เอาเลยนะ
อ่าเริ่มฮะ ผมเดินมา ก่อนจะผลักนั้น วิ่งนิดนึงใช่ไหม นั่นแหละวิ่งเสร็จปุ๊บอ่ารอรอรอสักครู่หนึ่งต่อต่อไปเรื่อยๆอย่าอย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งหยุด อย่าเพิ่งหยุด เนี่ยผมเดินลงบันไดไป เนี่ยมามามาชี้แล้วก็คุยคุยอะไรกับนั่นก็ไม่รู้อ่ะมามีหมอเดินเข้ามา อ่าผมเดินมาเดินมาใช่ ก่อนจะผลักกันสอยเท้าวิ่งหน่อยใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ใช่ไหมฮะก่อนจะผลักสอยเท้าวิ่งนิดหนึ่ง แล้วก็ไม่ไม่ เอาเลยที่ทีละช็อตสี่แปดสี่เก้า
ไปหน้าว่าแต่
ไม่ไปหน้าช้าๆทีละวิไปหน้าทีละวิอ่าไปเรื่อยๆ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 เอาอีกไปเรื่อยๆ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 จับไหล่ใช่ไหมแล้วผลักใช่ไหม
อืมครับ ผักครับ
ไปเรื่อยๆผลักไหม
ผักครับผัก
อ่าผลักใช่ไหมอ่าโอเค
ผักอะไร
ไม่มีอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เรามา
อ่ามาละมาละมาละ ดูเวลาให้หน่อยตอนผลักอ่ะ อ่า
สิบสี่ที่ห้าหนึ่งครับ
เดี๋ยวถอยถอยถอยไม่ได้ถ่ายถ่ายไม่ทันเอาได้ได้ต่อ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 ไปเรื่อยๆ อ่าต่อไปเลยฮะเดินหน้าเดินหน้า อ่าผลักใช่ไหมอ่าต่อไปเดี๋ยวเดี๋ยวรอรออีกสักพักหนึ่งรออีกสักเสียงไม่มีใช่ไหม
อ่าผักจริงผักครับผักผัก เดี๋ยวไม่มี
ไม่มีเสียงไม่มี
อ๋อวิดีโอพวกนี้อัดเสียงไม่ได้เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวยืนต่อนะอ่ายืนต่อเลยพูดอะไรไม่รู้ เสียงไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
ผลักไหมผลักจริงไหม
ผักครับ
อ่าผลัก อ่าเดี๋ยวเดินเดินลงไปต่อนั่นก็จบ